ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านครับกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับมื้อนี้ทีมงานของเฮาครับพามาเบิงอสังหาริมทรัพย์นะครับผมที่ตั้งอยู่บ้านกะแอวน้อยครับผมตำบลขออำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับผมในเนื้อที่ครับผมเนื้อที่เกือบ3ไร่นะครับ2ไร่นะครับผม3งาน50 ตารางวาครับเบิ่งทางกายภาพโดยทั่วไปครับพี่น้องปองไปนี่เป็นนะฮะศาลากลางบ้านใกล้ๆนี่นะครับใกล้ๆกับศาลากลางบ้านบ้านกะแอวน้อยนะครับติดถนนลาดยางเลยที่ของเฮาครับ มีความสวยสดงดงามเหมาะกับการครับสร้างปั๊มน้ำมันนะครับบ่ว่าสิเป็นปั๊มน้ำมันปีที่ปั๊มน้ำมันปตท.ยังก็ตามแต่ครับมีโอกาสครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่อยู่ใกล้บ้านใกล้โรงเรียนใกล้ ศูนย์การค้าต่างๆนะครับเนื้อที่อาณาเขตชัดเจนครับผมโซนนี้เป็นโซนหมู่บ้านครับโซนนี้ไปอีกโซนบ้านหนึ่งครับอ้อมทางกายภาพนะครับ เหมาะสมครับเหมาะสมสวยงามซ้ำแดง กว้างประมาณ22เมตรกับ22เมตรนะครับผมมีแสดงอาณาเขตชัดเจนนะครับผม อ่ะนะครับก็ มีโอกาสมาเบิงอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ของทีมของเฮาภูมิใจนำเสนอ เบิง นี่ เนี่ยครับดินของเฮานี่คือทำการถมแล้วพูนสุดกอไผ่พูนบาทนี่ สุดกอไผ่พูนนะครับเดี๋ยวพาไปเบิงข้างในครับมีโอกาสมาเบิงครับบาทนี่ จากถนน ลาดยางครับความลึกประมาณ133เมตร เบิ่งครับทีมงานเฮาดินเฮาถมอย่างดีครับ3เมตร ทำได โอ้โห งาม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 ครับผม กว้างใหญ่ขนาดเลยที่แปลงนี้ ประมาณ50เมตรครับจากมุมนี้มัน โอ้ย พี่ละครับ น่าจุดแดนตรงนี้นะครับพี่น้อง เนี่ย น่าจะสุดแดนตรงนี้มุมนี้ ไป พี่ครับเบิ้งครับ เบิ้งครับ อ่ะนะครับ มา เง่าตามแล้วแนวทางมาเลยครับที่3ไร่เกือบ3ไร่ของเฮา ใหญ่โตครับ มีโอกาสมาเบิงอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์นะครับผมเอามาฝากมาตอนพี่น้องป้องปายทำเลดีทำเลทองทำเลค้าขายทำเลประกอบธุรกิจนะครับบ่ว่าสิเป็นปั๊มบ่ว่าสิเป็นรีสอร์ทบ้านพักโคกหนองนาอสังหาริมทรัพย์ใดก็ตามแต่ เอามานำเสนอพี่นำเสนอน้องในบ้าน ที่ดินตั้งอยู่ที่บ้านกะแอวน้อยครับผม ตำบลคอทำโล่งจังหวัดอุบลราชธานีเอามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคู่ควร อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับผมอสังหาริมทรัพย์เรียกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ